ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน สนับสนุนโดย
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter
เชิญเลยครับ
บ้านโต
โตนี่อะไรแมว
อยากดูห้องแมวอ่ะ
นี่คือห้องแมวคือน้องชายกับ
น้องสะใภ้ป่ะ
ใช่น้องชายน้องสะใภ้ก็ชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงหมากันนะครับ
เดี๋ยวนี้คนจะต้องทำห้องแมวไปอย่างนี้เราไปหลังบ้านอย่างนี้
นี่ดีกว่าห้องนอนผมเองนะ
เขาสร้างบ้านให้แมวเลยนะครับจริงๆ
ใช่โอ้ว่าดีนะ
เขา
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ
เขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ
อยากเลี้ยงมันแล้วแอปเธอมาดูแมวบ้านเราสิอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้ห้องอะไรนี่ห้องอะไร
อันนี้ห้องน้ำ
เฮ้ยมีที่ฉีดก้นด้วยทำให้อุ่นตูดด้วยป่ะ
ใช่เหมือนญี่ปุ่นใช่ไหม
อุ่นตูดด้วยอ่ะ
แล้วมันทำให้มันเหมือนกับเวลาล้างเปิดผมมัน
ผมชอบมากเลย
นี่อันนี้เป็นห้องรับแขกครับ
เราจะเห็นบ้านคุณมีห้องรับแขกเยอะ
เราคุยตั้งแต่ตอนทำบ้านแล้วคุยกันว่าที่บ้านเนี่ยเราทำให้เหมือนเป็นโรงแรมเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ
เป็นล็อบบี้
มี living room มีล็อบบี้มีอะไรที่เป็นส่วนกลาง แล้วก็ข้างบนก็เป็นชั้นใคร wing ไหนของเขาไปหมดเลย
แยกกันไปเลย
แต่เวลาคุณรับแขกเนี่ยข้างล่างมันเป็น space ใหญ่ว่าสมมติว่าคุณจองห้องนี้เดี๋ยวมีแขกมานะเข้ามาปุ๊บมันก็ปิดคนอื่นเขาก็สามารถเดินใช้ชีวิตได้
จะได้ไม่ทะเลาะกัน
ใช่แล้วก็ไม่เดินลงมาเอาจ้าเอ๋เดินอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
อันนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกส่วนตัวของคุณ
นี่จริงๆแล้วห้องเป็นห้องรับแขกสำหรับคนที่มาทำงานห้องอัดครับ
อ๋อนี่ไงเขาจะมีต่างหากเห็นไหม
เขาเป็นสัดเป็นส่วนนะ
เขาคิดนะเก่ง
พ่อดีครับ
คุณพ่อนี่คือแบบ inspiration ของคุณเลย
คุณพ่อใช่ครับคุณพ่อเป็น
ไอดอล
คุณพ่อเป็นหัวหน้าวงการเอ็กซ์นะครับคุณพ่อก็เติบโตมากับครอบครัวที่เล่นดนตรีมันคือสาเหตุที่เราเล่นดนตรี
มีสระว่ายน้ำด้วยนะ
ตรงนี้คือตั้งใจไว้ทำเพื่อเป็นเมื่อกี้ห้องอัดเนี่ยครับเราจะเปิดประตูห้องอัดออกมาได้ เพื่อตรงเนี้ยเราตั้งใจให้แบบเป็นบาร์บีคิวมานั่งคุยเล่นมาอะไรเงี้ยแต่
โตเหมือนเซลล์โครงการอ่ะ
มาใช่ครับแต่ถ้าเกิดคุณโทรมาตอนจองมาตอนนี้นะครับรับรองว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ อันนี้คือเปียโนครับเปียโนที่ตัดมาใช้ในคอนเสิร์ตเมื่อแบบ10 ปีที่แล้ว
อ๋อ
มันเป็นเปียโนปลอม
เป็น prop และใส่เปียโนไฟฟ้าอยู่ข้างในไงเราเอามาตั้งโชว์เพราะมันสวยดี อันนี้อยากให้ดูมากครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ของผมอันนี้ของคุณพ่อถ้าเป็นแฟนเพลงการเอ็กคุณจะเข้าใจว่ามัน
คืออะไร
มันคือกีตาร์ประจำตัวของคุณพ่อเลย
บ้านนี้เขาก็มีตำนาน
แสดงว่าอันนี้ก็คือคอนเสิร์ตแรกของคุณอันนี้
กีตาร์
กีตาร์ประจำตัวของพ่อ
ใช้มาตลอดก็เลยเก็บไว้แล้วก็มีภาพที่คุณพ่อเล่นคอนเสิร์ตไว้เก็บไว้ดูว่าแบบเนี่ยคุณพ่อเคยเล่นที่ไหนบ้างเลยครับ
ก็เก็บ detail กันเนาะ
museum นะ
จริง
museum
ห้องนี้คือห้องโถงครับเป็นคล้ายๆเป็นล็อบบี้เป็นห้องแบบกินข้าวห้องโถงแบบคนมาอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ห้องครัวเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเป็นห้อง reception แบบมาถึงก่อนมานี่คือห้องแรก
ห้องแรกเจอครัวก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับเตรียมไว้ให้พวกเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณแม่
เตรียมอะไรไว้บ้
สวยมาก
สวยสวยไม่ส่าง
ได้ดูติดตามรายการออนไลน์ของแม่กันอยู่ เดี๋ยวนี้แม่ก็มีรายการออนไลน์
โอ้ยเดี๋ยวนี้เจอคน
มีเต้นมี
เจอหน้าโตเขาไม่ทักถึงโตแล้วก็ทักถึงแม่เอาแม่มาเหรอคะ
ไม่รู้ว่าจะดังตอนแก่
ใครเป็นคนคิดทำรายการออนไลน์แม่
โต
เขามาคุย
โตกับเพื่อนๆครับโตบอกว่า น่าจะทำกับแม่ๆนะอะไรก็มีโตกับคุณแม่มีคุณว่านกับคุณแม่มีก๊อตคุณก๊อตจิกับคุณแม่แล้วก็มีคุณโคดี้กับแม่ด้วยมันจะได้แบบจะได้สนุกสนานมีแม่คุณแม่หลายๆแบบไหมครับ
แสตมป์กับแม่เคยเจอกันไหมฮะ
ผมเคยเจอบ่อยเลย
เจอบ่อย
ตั้งแต่
ก่อน
25 ปีก่อน
ใช่เจอบ่อย
คุณแม่เหมือนเดิมเป๊ะ
เนาะ
เหมือนเดิมสวย
พูดจาอยู่เป็นนะเนี่ย อยู่เป็น
เหมือนเดิมเป๊ะ
เหมือนเดิมเป๊ะ
ตรงนี้คือห้องเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆอะไร pantry นะครับเวลาลงมาตอนเช้าจะกินอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโต๊ะนี้แหละรับแขกมาก็จะเป็นโต๊ะนี้ครับผม
มีอะไรขาดให้พวกเราช่วยไหมคะคุณแม่คะ
วันนี้คุณแม่ทำอะไรครับ
ทำสปาเกตตี้แต่แม่ขาดของอย่างนึง
อะไรอะคะ
อะไรไปซื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกับ
ใช้เลยค่ะใช้เลย
ไปช่วยซื้อให้ได้ครับ
เกรงใจจังเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมไปด้วยได้ไหมผมไปด้วยผมไป
ใช่คุณแสตมป์เขา
คุณแสตมป์ไปด้วย
มีงานต่อมีงานต่อ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวชิมเลยเดี๋ยวชิม
ไปเลยใช่ไหม
ถ้างั้นขอบคุณคุณแสตมป์ด้วย
ครับ
ขอบคุณแสตมป์ค่ะ
ชิ้นหนึ่งได้ไหมแม่
เอาไปได้หลายชิ้นเลยค่ะ
มันอร่อยสมมาก
ไปได้แล้วมัวแต่กินเร็วเดี๋ยวไปซื้อของให้คุณแม่ก่อน
ได้ค่ะคุณแม่
โอ้ครึ้มอีกแล้วเนี่ยฝนจะตกอีกแล้ว
ใช่
ทุกวันเลย
แต่ว่านี่เธอฉันฟังข่าวเนี่ยเขาบอกค่าฝุ่นอะ PM 2.5 บางทีก็ยังไม่ลดนะ
แต่ว่าอยู่ในรถคันนี้คุณโอ๋คุณสบายใจได้เลยเพราะว่าเขามีระบบกรองอากาศสามารถดักจับฝุ่น PM 2.5 ได้อากาศภายในรถเนี่ยสดชื่นแน่นอน
โอ้โหเลิศมากเลยค่ะคุณอาค่ะเรื่องการดูแลตัวเองนี่คุณนี่ไม่เป็นรองใครจริงๆเลยนะคะ
แน่นอนสินอกจากหน้าตาแล้วสุขภาพก็สำคัญ
ขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมอาหารอยู่นั้น คุณโตเนี่ยก็เตรียมแผนที่จะแกล้งคุณแม่โอทำจานใบโปรดเนี่ยตกใส่พื้น มาดูซิว่าคุณแม่โอจะตกใจกันขนาดไหน
ยกนี้ไม่แตกนะแม่เนาะกลัวทำของแม่แตกจังเลย
ไม่แตกค่ะไม่
เสียวมากเลย
เสียวมดดำ
เจ้าของบ้านทำตกเองค่ะ
ลูกชายแม่
ฉันว่าแล้ว
ลูกชายแม่ทำอะไรไม่เป็นจริง
ๆบอกว่ามันตกเองมันลื่นจานมันลื่น
แตกไหม
ฮะ
โอ้แม่เป็นคนหวงจานใช่ไหม
ไม่แตกคุณแม่
ไม่ใช่แค่ไข่เจียวแล้วล่ะ
มันเป็นจานไม่แตกคุณแม่ดูมันไม่แตกดูคุณแม่ดูนะไม่แตกมันจานพลาสติก
แสดงว่าแม่เป็นคนที่หวงจานมากใช่ไหมโต
ใช่ครับ
เพราะนางคงจะเก็บของเขามา
เขาเก็บของเขามาเขามีลายอะไรของเขาไม่รู้แล้วบางทีผมจับปุ๊บมันกุ้งเก้งกุ้งเก้งคุณแม่เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คือตั้งใจแม่ตั้งใจแกล้งแม่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ครับนี่คือจานพลาสติกครับอันนี้ตั้งใจ
เมื่อกี้แม่ใจหายจริง
ผมบอกแล้วว่าเสียงคุณแม่มา
เมื่อกี้แม่แบบว่าจะยิ้มยิ้มอยู่หน้าเสียเลยอะ
แม่ตกใจเลยแม่ร้องว้ายเลย
แม่ทำไมแม่ถึงหวงจานพวกนี้มากจานที่เอามาใช้เนี่ย
เราอุตส่าห์เก็บมาตั้งนานเนาะ
แม่เก็บตั้งแต่กี่ปีที่แล้ว
ก็สะสมมาเรื่อยๆ
ซื้อไปเรื่อยๆไงคนชอบ
เขาบอกว่าเป็นการบันทึกการเดินทางของแม่ด้วย
ใช่ไปนู่นไปนี่เราก็แบบนะสักนิดนึงเราจะได้ระลึกถึง
พอผมกินกาแฟที่บ้านเนี่ยมืออย่างนี้เลย เพราะแก้วเขาเป็นแก้วแบบอะไรนะแก้วอังกฤษแล้วผมก็อย่างเงี้ยมืออย่างนี้จะต้องแบบกาแฟผมไม่เป็นไรแต่ถ้วยห้ามตก
ไม่
เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวนี้ตกได้ไม่เป็นไรแตกเดี๋ยวโตซื้อใหม่ได้
เมื่อกี้แม่น่าเสียจริงๆนะ
ใช่แม่ตกใจมากเลยอะ
ถ้าอย่างเงี้ยไอ้อันนี้เมลามีนไม่ใช่พลาสติกนะแต่แก้วอย่างเงี้ยคุณแม่ต้องกรี๊ด
อย่างเงี้ยต้องกรี๊ด
โอ้อันนี้
นึกว่าเนี้ย
อันเนี้ยถ้าเกิดเมื่อกี้เป็นอันนี้นะผมบอกเลยว่าจบไม่สวยรายการยังจบไม่สวย
เขาห่วงเขามากใช่ไหมอย่างเงี้ย
เขาห่วง
แม่ถ้าดูแล้วจะไม่ค่อยกล้าอุ้มแล้วต้องให้คนของแม่นั่นแหละเป็นคนอุ้ม
วันนี้นะคะคุณแม่ทำอาหารเลี้ยงเราเยอะแยะมากมายเลยแต่คุณแม่ค่ะมีของมามอบให้
แม่เอามาให้แม่ชุดใหญ่เลย
นี่เลยครับโฮมิครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นกลิ่นพิงซากุระครับหายห่วงทั้งเชื้อแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับรับรองว่าบ้านของคุณโตเนี่ยจะสะอาดหอมมอบให้คุณโตแล้วก็ให้คุณแม่โอไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคท่านเดี๋ยวเอาให้บ้านแม่ไปเลยตอนนี้แม่ขัดกันให้สู้ตายกันไปเลย เปิดใจครั้งแรกเนี่ยไบร์ทผ่านด่านมาหรือยัง
ถ้ายังไม่ใช่ตัวจริง
นี่ไง
ไม่ต้องเอามา
ห้องแต่งตัวอ้าว
ใครอ่ะไบร์ทเหรอ
บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้จำหน่ายเวิร์แก๊ส
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ